วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำ เมนู ปื๊นเมืองแหมนึ่งเมนูนะ วันนี้จะมาทำ นึ่งไก่เมืองนะ ก็วันนี้ อันนี้เป๋นไก่บ้านนะ ถอนขนเผาเรียบร้อยนะ แล้วก็เอามากกหรือว่าเอามาสับนะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ใครชอบแบบเป๋นชิ้นใหญ่ๆ ก็ต๋ามสะดวกเลยนะ ก็ต่อไปก็จะมี หอมป้อมนะ มีต้นหอม แล้วก็มีใบบ่าขูดนะ เนี่ย แล้วก็จะมีใจ๊ วันนี้จะใจ๊พริกแห้ง แล้วก็พริกจินดาสีแดงนะ มีจะไคร้ มีข่านะ มีฮากหอมป้อม มีหอมแดง หอมขาวนะ แล้วก็มีขมิ้นนะ พอดีขมิ้นสดบ่มีเนาะ เอาใจ๊ขมิ้นผงนะ แล้วก็อันนี้ใจ๊เป๋น พริกไทยเม็ดนะ แล้วก็เป๋นพริกไทยดำ แล้วก็เม็ดหอมป้อมนะ อันนี้ไข่ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ก็ใส่กะปินะ แล้วก็จะมีเกลือเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปต๋ำน้ำพริกก่อนนะ อันนี้เฮาใส่พริกลงไปแล้วนะ เฮาก็จะต๋ำเนาะ ต๋ำพริกไปเหลือกไปได้สักหน่อยนะ เฮาจะใส่ข่ากับจะไคร้ลงไปเลยนะ จะไคร้นี่ใส่นักๆ หน่อยนะ มันจะได้หอมๆ เนาะ ใส่ข่าจะไคร้แล้วก็ฮากหอมป้อมนะ ซอยแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะ ก็ต๋ำนะ ต๋ำเหลือกได้ไปสักพอประมาณแล้วนะคะ ก็จะใส่ เม็ดหอมป้อม แล้วก็เม็ดพริกไทยดำลงไปเลยนะ นี่เฮาก็จะใส่หอมแดงนะ เครื่องนักหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้หอมๆ เนาะ ใส่หอมเตียมลงไปนะ ก็ต๋ำเห็นละ นี่เฮาก็จะใส่เกลือนะ อันนี้เป๋นดอกเกลือนะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ต๋ำไปก่อนนะ สักกำ จากนั้นต๋ำไปได้สักกำ เฮาก็ใส่กะปิลงไปเลยนะ ต๋ำเริ่มเหลือกแล้วนะฮะ เฮาก็จะใส่ขมิ้นนะ ใส่ขมิ้นลงไป แล้วก็ต๋ำต่อไปหื้อมันเหลือกๆ สักหน่อยนึ่งนะ ก็พริกของเฮาเหลือกพ่องแล้วนะ แต่ถ้าว่าเฮาบ่ได้เอาจ๋นแหลวละเอียดเนี่ย อันนี้เฮาจะใส่ฮากหอมป้อมลงไป อันนี้เพื่อตี้มันจะได้หอมๆ หน่อยนะ แล้วก็ฉีกใบบ่าขูดลงไปต๋ำตวยนะ ก็ต๋ำแหมสักกำนะ หื้ออันมอกใบบ่าขูดกับอันฮากหอมป้อมมันแตก หอมแล้วนะ อันนี้น้ำพริกเฮาได้แล้วเนาะ เฮาก็จะเอามาใส่กับไก่เลยนะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำตี้เฮาล้างครกตะกี้ลงไปนะ เทลงไปเลย จากนั้นเฮาก็จะมาคนหื้อมันเข้ากั๋นเนาะ หอมขนาดนั้น หอมมาก จะไคร้ ใบบ่าขูด ข่า อย่างนี้ หอมกลิ่นสมุนไพรเนาะ อันนี้เฮาก็จะมาปรุงรสนะ เฮาจะใส่น้ำป๋านะ เถิงต๋อนนี้นะ ใผจะใส่ผงชูรส รสดี ผงปรุงรสอะหยังตี้ชอบก็ใส่ลงไปได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่อะหยังนะ วันนี้ปรุงรสเป๋นเกลือกับน้ำป๋าอย่างเดียวเลยนะ ก็ถ้าสะดวกก็หมักไว้สักเกิ่งชั่วโมงก็ได้นะ แต่ถ้าบ่สะดวกก็เอาขึ้นไปวางใส่ซึ้งได้เลยนะ อันนี้เฮาก็จะมาฉีกใบมะกรูดใส่แหมนะ ตะกี้เอาไปต๋ำเนาะ อันนี้จะเอามาฉีกใส่ จะได้หอมๆ นะ อันนี้เฮาก็จะมาใส่ต้นหอมหอมป้อมลงไปเหียหน้อยนึ่งนะ แล้วก็โกนหื้อเข้ากั๋นนะครับ เฮาตั้งหม้อซึ้งไว้แล้วนะ หม้อไหซึ้งไว้ละ เดี๋ยวเฮาจะเอาไก่ไปลงซึ้งกั๋นเลยนะ ตวยไปดูกั๋นเนาะ ก็อันนี้เป๋นหม้อซึ้งตี้เฮาตั้งไว้แล้วนะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไก่ใส่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เฮาใจ๊หม้อ ใจ๊กะละมังนะ รองไว้ตังก้นนี่นะ เพื่อว่าเวลาน้ำมันไหลลงไปเนาะ เฮาจะเอามากิ๋นเป๋นน้ำซุปนะ นี่เฮาจะใส่ไก่ลงไปเลยนะ วางลงไปเลยนะ ต้องกั๋วมันหล่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่นลงไปหาหม้อตี้เฮาเอาฮองไว้เนี่ยนะ มีหมดนะ ตึงปีกตึงขา อันนี้ไก่ตั๋วนึ่งเลยนะ เครื่องในมีหมดนะ ก็ใส่ซึ้งแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเฮาจะปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้ เดี๋ยวแหมสักเกิ่งชั่วโมงเฮาจะมาเปิดผ่อเนาะ
หลังจากตี้เฮานึ่งไปประมาณชั่วโมงเกิ่งเนี่ย ก็ไก่ของเฮาก็เปื่อยได้ตี้แล้วนะ นี่ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนึ่งไก่เมืองๆ บ้านเฮานะ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย